ผมคิดว่าผมแบบไม่ได้เล่นเหมือนเพื่อนผู้ชายครับผมไม่ชอบเตะบอลเพราะว่ามันร้อนมันเหนื่อยเราก็เลยเลือกที่จะเล่นอยู่ข้างบนเพราะข้างบนมันไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยก็ต้องเล่นกับเพื่อนผู้หญิงครับก็เลยจะโดนแบบว่าล้อว่าแบบเป็นเกย์เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ครับ อันนี้ผัวใหม่เหรออะไรเงี้ยเวลาเราแชร์รูปขอได้ปะผมคิดว่าแม่งแบบเรายังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำเลย ผมชื่อดังนะครับอายุ18ปีครับ แต่ประถมนะครับที่แบบว่าเป็นนิสัยอย่างนี้ที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนเพื่อนผู้ชายคนอื่น พอเข้ามัธยมม.ต้นเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันคงแบบไม่มีใครรู้จักเราแล้วเราก็สามารถเริ่มใหม่ได้และแบบผมอยู่โรงเรียนชายล้วนด้วยผมคิดว่าเนี่ยเราก็พอจะมีเพื่อนผู้ชายบ้างได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมได้เจอเพื่อนที่เป็นแบบนักฟุตบอลผมคิดว่าผู้ชายจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยคงแบบว่าไม่อยากยุ่งกับเราอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นความกล้าให้ดีหรือเปล่าแล้วเขาก็เดินเข้ามาถามตรงๆว่าเฮ้ยเป็นปะ เดินเข้ามาอย่างเงี้ยก็ถามว่าเฮ้ยเคยโดนปูดปะ ผมอยากจะเหมือนคนอื่นผมลองแบบไปเตะบอลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอเราลองอ่ะคนที่มองเราอยู่ก็คิดว่าเฮ้ยแม่งพยายามดีว่ะแต่ด้วยความที่เราพยายามที่จะพยายามอ่ะมันก็เลยแบบได้ไม่สุดเพราะว่ามันไม่ใช่เราจริงๆก็เหนื่อยครับเพราะว่าแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเลยเราแค่ต้องการพิสูจน์ว่ากูก็ทำได้เหมือนกันแค่ไม่อยากทำเฉย บางคนน่ะเขาอยากใช้คำพูดนี้กับเราอันนี้ผัวใหม่เหรออะไรเงี้ยเวลาเราแชร์รูปผมคิดว่าเขาสนุกเขาแบบเขาต้องมากันเยอะๆแล้วก็แบบล้อว่าไอเนี่ยไอแบบเขาจะมีคำล้อว่าเกย์เท่าอะไรเงี้ยเขาก็ขำกันเด็กๆครับ จริงๆแบบว่าเวลาเพื่อนมาคอมเมนต์อย่างงี้ผมก็แบบ อายเวลาคนอื่นมองเข้ามา คนใหม่ๆจะมารู้จักเราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบดูจากโปรไฟล์เราใช่ไหมครับเขาก็จะมาเห็นแล้วเขาก็จะจัดเราไปแล้วว่าเราเป็นอย่างนี้นะ จัดไปเลยว่า นี่ไม่ใช่แบบผู้ชาย การถามแบบนี้มันทำให้ผมกลับมาคิดแล้วก็ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ในตอนนั้น แล้วก็จะแบบเราก็จะมองเราก็จะคิดอีกว่าเอ้าเราเป็นอย่างนั้นเหรอวะ แล้วทำไมต้องแบบว่า มาพูดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย สาธารณะก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มารยาทก็ต้องมีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับแค่คิดแล้วก็พูดลงไปเลยแต่เขาเนี่ยต้องรับฟังแล้วก็ต้องอยู่กับมันแล้วเขาก็ต้องเอามาคิดต่อว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าวะ พยายามเปลี่ยนครับแต่ สุดท้ายก็เปลี่ยนไม่ได้ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ผมว่าครอบครัวนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าแบบเขาก็รู้ว่าลูกของเขาเป็นยังไงเขาเลี้ยงมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ แต่เขาอะไม่เคยบอกให้ผมว่าเออไปเตะบอลกับเพื่อนสิหาเล่นกับเพื่อนสิอะไรเงี้ยครับ เขาก็แบบภูมิใจผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆคนใกล้ตัวเราอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังให้เราเป็นคนอื่น อย่างน้อยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยนะเป็นตัวเองแล้วทำออกไปเลย